ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ The Relax เวลา ห้าทุ่มสี่สิบสอง ไม่หลับไม่นอน โอเค วันนี้เราก็จะมาบอกเกี่ยวกับ เอ่อ มีคนมาเม้นว่าทำเสียงซาวยังไง เสียงเอฟเฟกต์ดีทำยังไง โอเค เราก็จะมาบอกให้รู้กันเนาะ เราก็ไปดูเขามาเหมือนกัน โอเค อันดับแรกเราต้องมีตัวนี้เลย นี่ นี่ ตัวนี้เลย ติดตั้งมานะ แล้วก็ เอ่อ เสียงเอฟเฟกต์อันแรกเลยจ้า นี่ ติดตั้งมานะ โอเค อันดับแรกก็ เออ เราก็จะไม่ให้คลิปมันนานมากเนาะ เดี๋ยวเรา มันคงต้องนานแล้วแหละ ก็จะ โอเค ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ค่ะ มา คือเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปโหลดแอปมาแล้วปกติมันบันทึกไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ ไว้แตกไฟล์ โอเค เราจะทำให้ดูนะคะ รอสักครู่ คือตอนนี้ไม่กล้าดังมาก แม่นอน เลื่อน อุ๊ย อะไรเอ่ย โอเค เลื่อน อุ๊ย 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 เข้า micro เอส ดี ป่ะวะ ลืม อ๋อ เลื่อนสามครั้งค่ะ แล้วกดตัวนี้ค้าง โอเค จากนั้นก็กดตัวนี้ สำรอง สำรอง กดเข้าไปเลย เอ่อ นำไปใช้ทั้งหมด แล้วก็เขียนทับ ก็โอเค เสร็จแล้วจากนั้นเรากลับมาหน้าสองนะคะ พิมพ์ค้นหาว่า เสียง เอาวิพิมพ์ผิด สักครู่ นี่ เสียงเอฟเฟกต์เนาะ คือเราก็จะเจอ ก็ให้เรากดไป เออ เอาลืม กดตัวนี้แล้วก็กด เออ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เผลอเร็ว แล้วก็กดเพิ่มเติม โอเค จากนั้นก็กดแตกไฟล์ไปที่เสียงเอฟเฟกต์เลย โอเค จากนั้นมันก็จะบอกคุณต้องการเขียนทับใช่หรือไม่ ก็เขียนทับไปเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาอีก ก็ค้นหาอีกว่า เสียง ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ อ้าว อ่า กดเข้าไปแล้วกด เอ่อ พิมพ์ว่าเสียง เสียงมันคงเจอเลยค่ะ แล้วก็กดนี้ กดตัวนี้เลย เลื่อนลงมาจะมีคำว่าอันนี้อยู่ มันจะมีตรงนี้อยู่ใช่ไหม ก็เราก็ย้าย เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน เราก็กดตัวนี้ค้าง แล้วกด เอ่อ เอาเอาเลยเลย ย้ายไปที่ ก็เลือกไฟล์ที่เราจะย้ายไป สมมุติ เดี๋ยวหาก่อน ย้ายไปไหนดีวะ เอ่อ สมมุติว่าเราจะย้ายไปที่ บลูทูธได้ไหมเนี่ย อ่า ย้ายไปที่บลูทูธ ตกลง โอเค มันก็จะทำการแตกไฟล์ให้เราสำเร็จ เราก็จะมาดูกันว่ามันแต่งไหม แต่งได้ไหม โอเค คลายมาสเตอร์เลยจ้ะ คือพูดถึงไปดูคลิปคนอื่นก็ได้เนี่ย <laughs> แต่เขาขอมาเราก็ต้องเนาะ สคริปต์ เราไม่รีรอค่ะ เรารีบค่ะ คือตอนนี้เวลามันก็ดึกแล้วด้วย ไม่หลับไม่นอน โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะคะ โอ้โห แล้วคือมันจะมีไฟล์ขึ้นมาเยอะมากอะ สมมุติเราจะเอา อ่ะ กด Audio แล้วก็เลือกตรงนี้ เลือกไฟล์บลูทูธ ที่เราบลูทูธไว้ เอาไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ นี่ไงมีเราสองไฟล์ ไม่รู้อันไหนเป็นอันที่เราบลูทูธไว้ น่าจะอันแรกนะ นี่ สมมติจะเอา ก็กดบวกไปเลย เนี่ยมันมีจริงๆ นี่ก็เป็นวิธี เอ่อ ไม่ยากนะคะ ก็จะทำตามก็ได้ หรือเราจะไปดูคลิปก็ได้ <laughs> โอเค คราวนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ